สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Air Service กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Air Daikin ที่เขาออกมาการันตีและคาดหวังว่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ กับ Max Inverter Star KQ Series หรือ FTKQ Series นะครับ Air ตัวใหม่ออกปี 2024 หรือปีนี้นั่นเองนะครับ แต่ปีนี้เขามาในรุ่น FTKQ-Y Series นะครับ ถ้าเป็นของปีที่แล้วจะเป็น X Series นะครับ แต่ปีนี้ 2024 เป็น Y Series ดูกันดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อแล้วงงว่าได้ของเก่าหรือของใหม่นะครับ FTKQ-Y Series นะครับ ส่วนจะมีหน้าตาแบบไหน body เป็นอย่างไร จะมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆโดนๆเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า แล้วก็ความประหยัดไฟจะมากขึ้นหรือน้อยลงยังไง การรับประกันมากขึ้นหรือน้อยลงแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเจาะทุกข้อมูลให้สำหรับทุกคนเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อไปนะครับ อย่าไปเสียเวลาไปดูที่อย่างแรกคือตัว body มันเป็นแบบไหนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว body ก่อนเลยนะครับ จากของปีที่แล้วกับของปีนี้เท่าที่ผมดูนะครับ หน้าตาจะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นสีขาวปกตินะครับ ฝั่งซ้ายข้างบนก็จะมีคำว่า Daikin ฝั่งขวาก็จะมีคำว่า Inverter แล้วก็ตรงข้างล่างลงมานิดนึงเนี่ยมันก็จะมี curve ออกมา ซึ่งดูแล้วหน้าตาเหมือนกับของปีที่แล้วมากๆเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันด้วยซ้ำนะส่วนฝั่งขวาข้างล่างนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ ซึ่งดูโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าเหมือนกันเลย และหลังจากที่ผมได้ลองสัมผัสนะครับ ผมว่าวัสดุยังคงแข็งแรงทนทานเหมือนเดิม แสดงว่าสิ่งที่แตกต่างไปน่าจะเป็นตัวฟีเจอร์ หรือจะเป็นความประหยัดไฟ หรือจะเป็นการรับประกัน ต่อมานั่นคือฟีเจอร์นะครับสำหรับฟีเจอร์ของรุ่นนี้ที่เขาบอกว่ามีใหม่ๆ เขาบอกว่ามี powerful mode ใหม่นะครับ เย็นเร็วภายใน 1 นาที ก็คือสามารถทำความเย็นให้มันเย็นได้อุณหภูมิที่เราต้องการภายใน 1 นาทีเท่านั้น ตอบโจทย์สำหรับคนขี้ร้อนแล้วก็อากาศร้อนๆแบบบ้านเรามากๆนะครับ และต่อมานั่นก็คือระบบ Self Hygiene Booster นะครับ นั่นก็คือระบบการทำความสะอาดตัวเองเองอัตโนมัตินะครับ เขาบอกว่าวิธีการของมันคือการควบแน่นความเย็นให้กลายเป็นน้ำแล้วก็มาชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ตามแผงคอยนะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่มคำว่า Mobile Remote ค้างไว้ 2 วิ หลังจากนั้นเราไปทำอย่างอื่นได้เลย เดี๋ยวตัวแอร์จะทำความสะอาดตัวมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ นั่นคือสิ่งที่ดีๆทำให้เราที่ขี้เกียจล้างแอร์ไม่อยากจะเรียกช่างมาบ่อยๆ ถ้าเรากดปุ่มนี้ทุกๆ เดือน ผมว่ามันช่วยให้เราชะลอให้แอร์เนี่ยสกปรกช้าลงได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ และต่อมาคือระบบ Energy Saving นะครับเขาบอกว่านี่คือระบบประหยัดพลังงานไฟฟ้า ซึ่งกินไฟเพียง 70 วัตต์เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นจุดที่เขาชูมาเลยนะครับว่าตัวหลักๆอาจจะมีเท่านี้นะครับ ส่วนอันอื่นๆมีอะไรอีกอย่างแรกนะครับ New Powerful Mode ใหม่ผมพูดไปแล้วนะ ต่อมาก็คือ Coanda Airflow นะครับนั่นคือส่งลมเลียบเพดานนะครับ ไม่ให้มันโดนมาปะทะตัวโดยตรงนะครับ ป้องกันการไม่สบายหรือคนที่ไม่ชอบความเย็นมากๆแอร์จะไม่ได้โดนตัวนะครับ จะเลียบเพดานขึ้นไปข้างบน ซึ่งระบบนี้ผมพูดประจำเลยว่าผมชอบมากๆนะครับ และต่อมาคือระบบ Air Quality Filter นะครับนั่นก็คือแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 เขาจะแถมมาให้ด้วยนะ 2 แผ่นซ้ายขวานะครับ ถัดมาที่ Super PCB Pro นะครับเขาบอกว่าทนไฟตกไฟกระชากได้ตั้งแต่ 150 จนถึง 264 โวลต์แน่นอนดีขึ้นทำให้เวลาไฟตกไฟเกินหรือไฟดับบ่อยๆเนี่ยไอตัวเนี้ยมันป้องกันไว้ไม่ให้แผงมันเสียเร็วนั่นเองนะครับ และต่อมา Self Hygiene Booster อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติ ถัดมาเลยดีกว่า นั่นก็คือ Quiet Operation Mode นะครับ ก็คือตัวคอยล์ร้อนเนี่ยจะทำงานเงียบมีเสียงดังเพียงแค่ 40 เดซิเบลเท่านั้น 40 เดซิเบลนี่เอาง่ายๆก็คือเหมือนเรานอนหลับอยู่ว่าอยู่ในที่โล่งๆมืดๆแล้วไม่มีเสียงอะไรเลย นั่นคือเสียงแบบอย่างนั้นเลยนะครับ คือเงียบมากๆนะครับ และสุดท้าย Lizard Proof Design นะครับ ก็คือป้องกันจิ้งจกสำหรับคนที่บ้านมีจิ้งจกเยอะหรือข้างบ้านเป็นป่าแล้วมีสัตว์มีแมลงอะไรอย่างเงี้ยชอบเข้าไปทำรังเข้าไปนอนขดนะครับ บางทีไอตัวพวกนี้ชอบเข้าไปอยู่ที่แผงตรงคอยล์ร้อนนะครับ ที่จะทำให้เวลามันไปโดนเนี่ยมันทำให้แผงมันช็อตได้นะครับ ทางไดกินเขาก็ชูมาว่าเขาสามารถป้องกันจิ้งจกได้เพราะว่าเขาปิดรูให้มันเหลือเพียงแค่ 4 มิลลิเมตรซึ่ง 4 มิลลิเมตรน่าจะประมาณแค่นี้เองด้วยซ้ำซึ่งมันเล็กมากๆนะครับจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ยตัวอะไรพวกนี้จะเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่กลัวปัญหาเรื่องนี้ไดกินรุ่นนี้ตอบโจทย์อยู่นะครับและเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูบ้างนะครับว่าแล้วมันมีขนาดเท่าไหร่ความประหยัดไฟมันประหยัดมากกว่าเดิมหรือเปล่าหรือมากแค่ไหนนะครับต่อกันเลยครับกับไซส์และค่า SEER มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับนั่นคือตัว 9,000 BTU เดี๋ยวผมพูดอย่างนี้กันดีกว่าว่ารุ่นนี้มีทั้งหมดกี่ขนาดบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด 5 ขนาดนะครับนั่นก็คือ 9,000 BTU 12,000 BTU 15,000 BTU 18,000 BTU และก็ 24,000 BTU นี่คือชื่อรุ่นนะไม่ใช่ BTU จริงๆของมันนะครับ BTU จริงๆของมันผมจะค่อยๆพูดไล่ไปเลยขอเริ่มต้นจากตัวรุ่น 9,000 BTU ก่อนละกันรุ่น 9,000 BTU นะครับ BTU จริงๆของมันจะอยู่ที่ 9,200 BTU นะครับราคา SER ตอนนี้มันเป็นแบบ 1 ดาวแล้วนะครับ ก็คือค่า SER 19.12 ซึ่งจะมากกว่าของเดิมของปีที่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดของปีที่แล้วจะประมาณ 17 กว่าๆเท่านั้นนะ ของปีนี้ทุกอย่างอาจจะดูคล้ายๆเดิมหมดแต่ความประหยัดไฟของปีที่แล้วไม่มีดาว ปีนี้ 1 ดาวเลยนะครับสำหรับค่า SER 19.12 ประหยัดไฟขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไซส์ของมันนะครับ ชุดคอยล์เย็นนะครับ 28.5คูณ77คูณ22.6 เซนติเมตรนะครับสำหรับชุดคอยล์ร้อน 41.8คูณ69.5คูณ24.4 เซนติเมตรนี่คือตัวรุ่น 9,000 BTU นะ มาต่อกันที่รุ่น 12,000 BTU นะครับ BTU จริงๆ จะอยู่ที่ 12,300 BTU นะครับ แล้วก็ค่า SER จะอยู่ที่ 19.22 แบบ 1 ดาวเหมือนกันนะ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ และตัว body นะครับจะอยู่ที่ 28.5คูณ77คูณ22.6 เซนติเมตร คือผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าตั้งแต่รุ่น 9,000 จนถึง 24,000 BTU เนี่ย ตัวชุดคอยล์เย็นเนี่ยมันจะไซส์เท่ากันหมดเลยนะครับ ที่ 28.5คูณ77คูณ22.6 นะครับ แปลว่ามันเล็กมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ชุดคอยล์ร้อนนะครับ ชุดคอยล์ร้อนครับจะอยู่ที่ 55คูณ67.5คูณ28.4 เซนติเมตรนะครับ และถัดมานะครับรุ่น 15,000 BTU BTU จริงๆ จะอยู่ที่ 15,000 BTU เลยนะครับ ส่วนค่า SER รุ่นนี้ไอตัว 15,000 BTU นะครับ จะไม่ได้ 1 ดาวนะครับ เพราะว่าค่า SER จะอยู่ได้แค่ 18.10 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ ซึ่งถือว่ามากพอแล้วนะ ชุดคอยล์เย็นก็จะเท่ากับตัว 12,000 BTU นะ ส่วนชุดคอยล์ร้อนจะอยู่ที่ 55คูณ67.5คูณ28.4 เหมือนกับตัว 12,000 BTU แล้วก็ต่อมา 18,000 BTU นะครับ BTU จริงๆ จะอยู่ที่ 18,100 BTU ต่อชั่วโมง แล้วก็ค่า SER จะอยู่ที่ 18.86 18,000 BTU มี 1 ดาวนะครับ ค่า SER สูงมากๆนะครับ ชุดคอยล์เย็นเช่นเดิมครับ เท่ากันทุกขนาดนะ ส่วนชุดคอยล์ร้อนก็จะเท่ากับชุดตัว 12,000 BTU กับ 15,000 BTU นะครับที่ 55 คูณ 67.5 คูณ 28.4 เซนติเมตร แล้วก็รุ่นสุดท้ายรุ่นใหญ่สุดของ KQ Series ของปี 2024 นะครับ BTU จริงๆ จะอยู่ที่ 20,000 กับ 500 BTU นะ ฟังดีๆนะครับ รุ่น 24,000 BTU คือชื่อรุ่น BTU จริงๆ จะทำได้แค่ 20,000 กับ 500 BTU ต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่งงว่า 24,000 BTU กับ 25,000 BTU มันคืออะไรกันแน่ 24,000 นั่นคือชื่อรุ่น เห็นไหมครับ สังเกตดีๆ FTKQ 24 YV2S 24นั่นคือรุ่น 24 ก็คือ 24,000 นะ ส่วน BTU จริงๆ ของมันคือ 20,000 กับ 500 BTU ต่อชั่วโมง มาต่อกันที่ค่า SER ครับ ค่า SER จะอยู่ที่ 18.40 ไม่มีดาวแต่ก็สูงมากๆ แล้วความประหยัดไฟนะครับ กว่าของปีที่แล้วมากมายอยู่แล้วแหละ และสำหรับรุ่นนี้นะครับ น่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีห้องกว้างๆ แต่สถานที่ติดตั้งมันน้อยนะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ แน่นอนครับ เพราะว่าความสูงของแอร์มันจะสูงเพียงแค่ 28.5 เซนติเมตรสำหรับใครที่อยากจะติดเหนือหน้าต่างขึ้นไปแล้วติดว่ามันจะมีตัวรางผ้าม่านนะแล้วมันจะมีพื้นที่จากผ้าม่านขึ้นไปบนเพดานมันน้อยอ่ะ อันนี้ 28.5 แสดงว่าคุณมีพื้นที่สักประมาณ 35 ผมว่าดีสุดคือ 35 เพราะว่าต้องมีพื้นที่ ให้ไอตัวแอร์มัน flow กลับเข้าไปเนี่ย สักประมาณ 7 เซนเนี่ยผมว่า work มาก 7-10 เซนดีที่สุดคือ 10 เซนอย่างต่ำมันดีนะครับ แต่ว่าถ้ามันได้สัก 7 เซนขึ้นไปผมว่าก็ยังโอเค แต่ต่ำกว่านั้นผมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ก็ดูนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ประมาณนี้รุ่นนี้ตอบโจทย์เลย 28.5 คูณ 77 คือความยาวแล้วก็ความหนาของมัน 22.6 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ และสำหรับรุ่นนี้ชุดคอยล์ร้อนขนาดจะอยู่ที่ 59.5 คูณ 84.5 คูณ 30 เซนติเมตรจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ได้ใหญ่จน รู้สึกว่ามันใหญ่จนน่าเกลียดนะ ความสูงของมันแค่ประมาณ 60 เซน 60 เซนนี่ก็ เตี้ยกว่าโต๊ะ มีพื้นที่สำหรับพื้นที่ที่คุณต้องการนะ แล้วบอกว่า 84.5 ต้องการความยาวสัก 84.5 ตัวแอร์และขอพื้นที่ให้มีการขันแฟนหรือการ service ได้อีกสักประมาณ 15 เซนรวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 1 เมตรติดรุ่นนี้ได้ผมว่าทำได้ง่ายๆนะครับ ส่วนความหนาของมัน 30 เซนติเมตรอันนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับการที่จะติดตั้งตามบ้านคนอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นคอยล์ทองแดง Copper Tube นะครับชุดคอยล์ร้อนนะครับสำหรับคนที่กลัวว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่ารุ่นนี้คอยล์ทองแดง 100% นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องการรับประกันกันบ้างดีกว่าครับสำหรับการรับประกันรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าเขารับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ 5 ปีนะแล้วก็รับประกันแผงวงจรทั้งภายในแล้วก็ภายนอกมันจะมีบอกทั้งตัวในกับตัวนอกเนาะ5 ปีเช่นกันแล้วก็แผงคอยล์เย็น 5 ปีชุดคอยล์ร้อนที่เป็นแบบทองแดงเนี่ยเขารับประกันอยู่ 1 ปีแล้วก็ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนอื่นๆนะรับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะครับ และอันสุดท้ายก็คือค่าไฟต่อปีนั่นเองนี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้แน่นอนใครๆก็คงอยากจะรู้นะว่าแล้วมันกินไฟต่อปีเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันเลยนะครับตัว 9,000 BTU นะครับจะกินไฟต่อปีค่าไฟต่อปีนะจะอยู่ที่ 7,025 บาทต่อปีนะเฉลี่ยต่อวัน 19.25 เท่านั้นรุ่น 12,000 BTU 9,343 บาทต่อวัน 25.60 บาทแล้วต่อมารุ่น 15,000 BTU นะครับ 12,099 บาทต่อปีนะครับแล้วก็ 33.15 บาทต่อวันถัดมา 18,000 BTU นะครับค่าไฟต่อปี 14,012 บาทนะครับแล้วก็ต่อวัน 38.39 บาทและรุ่นสุดท้าย 24,000 BTU ค่าไฟต่อปีจะอยู่ที่ 16,266 บาทค่าไฟเฉลี่ยต่อวัน 44.57 บาทนะครับซึ่งผมต้องบอกงี้ว่าผมลองคำนวณดูแล้วนะเขาคิดเฉลี่ยค่าไฟไม่ใช่ rate เดิมจากปีที่แล้วนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยเขาจะคิด rate อยู่ที่ 3.96 บาทเป็นค่าไฟฟ้าที่เขาเป็นของตอนหน่วยนะครับปีนี้เนี่ยผมลองคำนวณดูแล้วเนี่ยเขาคิดที่ค่าไฟ 5 บาทต่อหน่วยเลยนะก็สำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้นะครับก็อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากศึกษาเพิ่มเติมลองโทรไปสอบถามเขาก็ได้นะครับที่คูไลน์นะครับ 271 นะครับ สามารถติดต่อเขาได้ไดกินโดยตรงเลยนะครับ หรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมทางGoogle ก็ได้นะครับ อินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ หรือถ้าสงสัยสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเท่าที่ผมจะรู้นะครับ ถ้าจะไปถามลึกๆแบบทางเทคนิคอะไรมากมาย บางทีผมก็อาจจะไม่รู้ ก็อาจจะต้องโทรไปที่ครูไลน์ของเขานะครับ ถ้าอยากจะรู้มากๆนะครับ และถ้าสมมติว่าสนใจรุ่นนี้ อยากจะได้เป็นเจ้าของ ก็สามารถไปหาซื้อได้ตาม Google อินเทอร์เน็ตทั่วไป หรือถ้าขี้เกียจไปหาเช่นเดิมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเราก็ได้ หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็คือลิงก์ที่จะสามารถติดต่อเข้าไปสอบถามราคาได้ ก็สามารถเข้าไปสอบถามที่นั่นได้เช่นกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจคนที่กำลังหาแอร์ของไดกินอันนี้อาจจะมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจพวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อไป แล้วต่อไปจะเป็นรุ่นอะไร แล้วเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ